น่ารักจังเลย หืม มีคนบอกว่าหนูหน้าเหมือนลูกหมาเลยลูกหืม พี่พี่ เอฟ ซี บอกว่าหนูหน้าเหมือนลูกหมาเลย อืม เหมือนจริงๆด้วย ไม่เหมือนลูกหมาจริงๆด้วย เนาะเหมือนลูกหมาจัง ใส่ถุงเท้าน่ะ ตัวใส่ถุงเท้าน่ะเหมือนลูกหมา พากันเดินเป็นแล้วก็เดินรอบบ้านเลยนะ รอบที่นอนอ่ะนะ แล้วก็กลัวพี่ใหญ่เขาจะเหยียบเอาหลายตัว พ่อเขานะ พ่อเดินผ่านแล้วนะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ แมวหลากสีบ้านนี้แมวหลากสี อืม ตัวสีขาวมันตายแล้ว ส่วนมากบ้านนี้แมวสีดำเยอะ อ้าวทำไมสั่นดึกๆล่ะ ฮะ เป็นอย่างหนูก็สั่นดึกๆล่ะลูกเบิ้งให้แม่เบิ้งดู คือสั่นขนดึนๆเป็นอีหยัง ขี้แตกติ ฮะ ขี้ไหม ขี้หรือเหี่ยวเนาะสั่นขนดึนๆ อืม ทำความสะอาดตัวเองเป็นแล้ว เลียขนตัวเองเป็นแล้ว โอ้